สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ <coughs> อ่ะวันนี้นะครับเป็น วันจันทร์นะครับผมเข้าสู่เดือนใหม่นะครับเดือนสุดท้ายของปีนะครับเดือนธันวาคมวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ อ่าวันนี้ฟุตบอลถ้าดูจากลีกหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม คู่ด้วยกันนะที่ จะหยิบยกมา อ่าวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับผม อ่ะไม่รอช้าแล้วกันนะครับไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับไปดูฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานะครับ จะเป็นเกมระหว่างโบโลญญาเจอกับเครโมเนเซ่น้องใหม่นะครับ ก็สถานการณ์ปัจจุบันนะครับในเซเรียอาผ่านมา สิบสอง สิบสาม เกมนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่ สิบสาม ของทั้งคู่นะครับตอนนี้โบโลญญาอยู่อันดับห้านะครับยี่สิบสี่คะแนนจากสิบสองเกมนะครับซึ่งตามหลังจ่าฝูงมิลานอยู่สี่แต้มนะครับถ้าวันนี้ต้องบอกว่าชนะได้ขึ้นมานะก็ มีโอกาสนะครับที่จะแซงอินเตอร์มิลานขึ้นไปเป็นอันดับที่สามได้เหมือนกันนะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ โบโลญญาที่จากทีมกลางตารางเนี่ยก้าวขึ้นมา สู่หัวตารางได้ไกลมากๆนะครับผม ส่วนทีมเยือนอย่างเคโมเนเซ่น้องใหม่จริงๆถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับเพราะว่า ปัจจุบันอยู่ที่สิบสองนะครับมีสิบสี่คะแนนเท่ากับโตริโน่แต่ว่า ลูกที่เสียดีกว่านะครับแล้วก็อันดับแล้วผลงานดีกว่าหลายๆทีมที่เป็นทีมที่ ชื่อชั้นดีกว่าด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดดูจากผลงานนะปัจจุบันก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าโบโลญญาเนี่ยกำลัง ดูดีเลยนะครับคือพวกเขาไม่แพ้ใครมาติดต่อกันถึงสิบสองเกมอ่ะแล้วก็ ชนะได้ถึงเจ็ดเกมนะครับเป็นทีมที่ เกมรับดีนะครับเกมรุกก็ดีต้องบอกว่าค่อนข้างจะลงตัวเลยนะมีความสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับ เกมรับดีเกมรุกหวังผลได้นะครับผมส่วนน้องใหม่อย่างเคโมเนเซ่เนี่ยที่ผ่านมาก็อาจจะชนะไม่เยอะแต่ก็หนักไปทางเสมอเยอะนะครับแต่ว่าช่วงหลังมานี้เนี่ย อ่าหลุดแพ้ไปถึงสามเกมติดต่อกันนะในการเจอกับโรม่าปีซ่าแล้วก็ยูเวนตุสนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็จริงๆ เจ้าบ้านเนี่ย อาจจะมีอาการล้ามาบ้างนะจากการเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับซึ่งจริงๆเท่ากับว่าช่วง สิบถึงสิบสอง วันเนี่ยเตะไปถึงสี่เกมนะครับหลายๆทีมก็อาจจะมี อาการล้าแต่ว่าโบโลญญาค่อนข้างจะ อ่ามาตรฐานไม่ตกนะครับแรงดีมากๆแล้วก็คงเส้นคงวานะครับก็ผมว่าเกมนี้เนี่ย ก็ยังเชื่อว่าดูดีกว่านะถึงแม้ว่าจะมีความฟิตไม่เต็มร้อยแต่ว่าเรื่องของดีกรีเหนือกว่าผมเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะเก็บผลที่ต้องการได้ไม่ยากนะครับ ส่วนคู่ต่อไปไปดูกันที่เกาโชอ๋อขอไปเป็นลาลิก้าสเปนนะครับระหว่างลาโยบาเยกาโนกับบาเลนเซียนะครับ ราโยจริงๆภาพรวมก็ถือว่าผลงานดีเหมือนกันนะคือ ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยสิบเอ็ดเกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้แค่สองเกมคือการแพ้ในบอลยุโรปต่อสโลวาบาริสลาวาแล้วก็ เกมเจอเบียริอัลนะนอกนั้นคือมีเสมอกับชนะนะครับ ไม่แพ้ทั้งมาดริดนะครับ มี ชนะพวกทีมอย่างโซเซดัด แล้วก็อีกหลายๆทีมเลยคือต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีเนี่ยเกมรุก หวังผลได้มากๆเลยนะครับ ส่วนบาเลนเซียเนี่ย ข้อได้เปรียบเดียววันนี้ก็คือเรื่องของความฟิตนะครับที่พวกเขาได้พักเอาเต็มๆหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าจริงๆภาพรวมผลงานถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับแพ้ก็เยอะชนะน้อยๆนะครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยราโยก็มีมีอาการออกให้เห็นเหมือนกันนะเพราะช่วงหลังเนี่ยพอโปรแกรมเตะทีมมากๆเนี่ยมันก็มีอ่าศักยภาพก็ drop ลงไปนะครับอ่าอาจจะไม่รัดกุมเท่าไหร่ประสิทธิภาพลดลงจริงๆผมว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าไปดูเรื่องของ head to head ด้วยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสองทีมนี้เจอกันส่วนใหญ่ยิงน้อยแล้วก็หนักไปทางเสมอเยอะเหมือนกันผมก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับราโยที่ อยู่ในช่วงที่อาจจะมีความโรยลาอยู่บ้างผมเชื่อว่าเกมนี้สุดท้ายบาเลนเซียก็ มีลุ้น มากพอในการเก็บแต้มได้จากสภาพความฟิตที่ดีกว่า น่าจะ เสมอกัน ไปได้ในวันนี้นะในมุมมองของผมนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายไปดูที่ฟุตบอลโปรตุเกสนะครับเป็นอารูกาเจอกับบาก้านะครับ อ่าส่วนตัวคุณได้มองว่าอาจจะพูดไม่เยอะเพราะว่าสถานการณ์มันสวนทางกันมากๆเลยนะครับ อารูก้าเจ้าถิ่นอยู่อันดับรองบ๊วยนะครับก็ผลงานตามสภาพเลยเพราะว่าฟอร์มแย่มากนะครับ สิบเอ็ดเกมแพ้ไปหก ชนะแค่สองเกมมีอยู่เก้าคะแนนนะครับ ส่วนบาก้าอยู่อันดับที่แปด สิบเอ็ดนัดสิบหกแต้ม ชนะสี่แพ้สามเสมอสี่นะครับก็ ฟอร์มดีกว่าชัดเจนครับในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกคืออารูก้าแพ้มาสี่เกมรวดส่วนบาก้า ไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นการชนะทั้งสองเกม เพราะว่าเกมนี้ก็ใสๆนะเพราะว่า บราก้าก็น่าจะใส่ความได้เปรียบในเรื่องของคุณภาพชื่อชั้น นักเตะที่ดีกว่าผลงานที่เข้าตามากกว่าเกมรุกที่หวังผลได้มากกว่าน่าจะบุกเก็บสามคะแนนได้ไม่ยากนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ